สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงสถานการณ์นะคะ โดยรวมนะคะของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 14 กันยายน พ.ศ. 2563 นะคะ การอ่านดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวัน วันจันทร์นะคะที่ 14 กันยายนนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ4ถ้วยนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปวดท้องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะกินทานอาหารมักจะไม่ค่อยตรงเวลานะคะ ในช่วงนี้8ถ้วยนอนดึกดึกดื่นดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนะในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดหลายสิ่งหลายอย่างนั่นเองค่ะ รวมถึงคนเกิดวันอาทิตย์มักจะมีความวิตกมีความกังวลใจนะคะนะเรียกว่าบางครั้งกลัวในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะ10เหรียญใครที่รอคอยในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะ จะได้มิตรดีได้เพื่อนที่ดีนะคะนะมีที่ปรึกษาที่ดีเข้ามานะคะ รวมถึงใครบางคนนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะกำลังคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างที่มันผ่านมานั่นเองนะคะ พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ หน้าที่การงานโดยรวมแล้วก็เรียกว่ายังไม่เป็นดังที่เราคิดและหวังเอาไว้เสียทุกอย่างนะคะ ในช่วงนี้ ใครที่ทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะดูติดๆขัดๆนิดนึงนะคะนะหนังสือสัญญาเอกสารสิ่งต่างๆ ก็เรียกว่าให้มีความรอบคอบด้วยก็แล้วกันนะคะ แต่การค้าการขายช่วงนี้ก็เรียกว่าให้การค้าขายเป็นไปในช่วงของการช่วงแบบแต่เช้านะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงค่ำๆนะคะนะในช่วงนี้การเงินก็เรียกว่ารอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ รอเพื่อที่จะมาไกลเกลี่ยเคลียร์หนี้เคลียร์สินรอเพื่อที่จะมาในเรื่องของการลงทุนนั่นเองนะคะ ความรักนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะเรียกว่าดูห่างเหินกันนะคะ ใครบางคนอาจจะมีความน้อยๆน้อยใจคู่ครองน้อยใจคนรักนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของอาการงอนๆกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ในช่วงนี้แต่โดยรวมแล้วนะคะ มีอัศวินถ้วยก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ มีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีอยู่นะคะนะคนโสดก็เรียกว่าเลือกมากเลือกเยอะนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาชอบ แต่ก็เรียกว่ายังไม่ถูกใจนั่นเองนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ หมอฟ้าบอกแต่ต้นไปแล้วนะคะนะในเรื่องของระบบลำไส้นะคะนะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะความดันไมเกรนด้วยนะคะ เรียกว่าช่วงนี้พักผ่อนไม่ค่อยจะเพียงพอนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นควรจะหาเวลาพักผ่อนดูแลร่างกายด้วยนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการที่แบบต้องซื้ออาหารเสริมนะคะ มาบำรุงร่างกายกันสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์มี10เหรียญนะคะ ก็เรียกว่าโชคลาภมีนะคะ แต่ก็อย่าลืมบวก1ลบ1นะคะนะเพราะว่ามี4ถ้วยด้วยนะคะ โชคเลขตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากที่อยู่ที่อาศัยจะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะใบที่1นะคะ เด็กถือถ้วยช่วงนี้ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะเรียกว่าเด็กถือถ้วยจะทำอะไรคนเกิดวันจันทร์รู้สึกว่าจะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะนะรวมถึงการนั่งสมาธินั่งวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีการทำบุญในเรื่องของการที่แบบปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสเตนหน้าที่การงานก็ต้องเข้มแข็งต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกันไปนะคะนะในช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะ คิงถ้วยแต่ก็ยังเรียกว่าดวงมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ จะได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะนะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงานที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะ หรือบางครั้งมันอาจจะรู้สึกว่าจนมุมนะคะนะก็เรียกว่าจะได้ที่ปรึกษาที่ดีได้มิตรที่ดีเข้ามาช่วงนี้จะทำอะไรก็เรียกว่าให้มีความรอบคอบก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้หน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้เข้าซ้ายจ่ายขวาเหมือนกันนะคะ การเงินค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะ กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะ ช่วงนี้นะเรียกว่าหมดไปกับอาหารการกินนะคะนะข้าวของเต็มตู้เย็นกันเลยทีเดียวนะคะรวมถึงนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักมีคิงถ้วย1ถ้วยก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ ได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ บุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ คนมีคู่มีเกณฑ์ว่าอาจจะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ สุขภาพคนเกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะ เรียกว่ามีเกณฑ์ว่าน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ ต้องหาเวลาออกกำลังกายกันด้วยนะคะนะ เดี๋ยวคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดไขมันสิ่งต่างๆ มันจะตามมานะคะนะ รวมถึงคนเกิดวันจันทร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะนะ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภมีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากลำแข้งลำขาของตัวเราซะมากกว่านะคะ โชคลาภลอยแบบฟุกๆมีค่ะ แต่ให้เราหมั่นทำบุญหมั่นทำสิ่งที่ดีๆก็แล้วกันนะคะนะ แล้วโชคลาภก็จะมีมานะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ 1 2 3 มาดูนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ใบที่1 5ถ้วยนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอังคารอาจจะกำลังคิดนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เรียกว่าคิดกลับไปกลับมาในเรื่องซ้ำๆเดิมๆนะคะ คนเกิดวันอังคารมักจะเป็นทุกข์เกี่ยวกับความคิดนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีด้วยนะคะ ในวันนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานอวมงคลนะคะ5ดาบก็เรียกว่ามีความอึดอัดใจกังวลใจนะคะ ในช่วงนี้จะทำอะไรมันก็ดูติดขัดนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดและหวังเอาไว้เสียทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ5ดาบช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของ การมีปากเสียงนะคะ กับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ อาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาอาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ หรืออาจจะมีปัญหากับคนรักกับคนในครอบครัวได้นะคะ ในช่วงนี้สองไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าจะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะ ใครที่ทำกิจการค้าขายในโลกออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าคู่ค้าคู่แข่งค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษานะคะนะรวมถึงอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนอย่าตัดสินใจอะไรโดยพละการนะคะนะเรียกว่าจะทำอะไรก็ควรจะปรึกษากับคนที่เขารู้สึกว่าเป็นห่วงเรานะคะนะ เรียกว่าเขายังเป็นห่วงเป็นใยเรานะคะนะหรืออาจจะต้องหาคู่หูนะคะนะหาคนที่แบบจะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับเราสักนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ช่วงนี้ได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ ใครบางคนนะคะ อยู่ในสภาวะการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะ เรียกว่าจากหนี้เก่าๆจากสินเชื่อเก่าๆนะคะ ของเรานั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้างอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงไม่ค่อยจะไว้วางใจกันนะคะ รวมถึงช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะ คนเกิดวันอังคารเรียกว่าเป็นคนที่พูดจาไวนะคะ พูดตรงคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นนะคะ แล้วมักจะต้องมานั่งเสียใจในคำพูดของตัวเองนะคะนะช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเข่าข้อปวดบ่าปวดไหล่นะคะนะช่วงนี้หมั่นทำบุญนะคะนะอย่างน้อยๆเช้ามาก็ให้ใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะคะนะเพื่อที่จะ อุทิศบุญกุศลนะคะ ให้กับเขานะคะ วันนี้สถานการณ์สิ่งต่างๆ ที่มันแย่ๆมันจะได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะนะคนเกิดวันอังคารโชคลาภลอยแบบฟุกๆไม่มีนะคะนะในวันนี้ก็เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะนะรวมถึงให้คิดบวกนะคะ ให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเข้าไว้ก็แล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ1 2 3มาดูนะคะ คนเกิดวันพุธใบที่1 6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าก็เรียกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การงานการเรียนการสอบแข่งขันจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ Judgment เรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะ มีความสุขุมมีความรอบคอบนะคะ ช่วงนี้จะคิดจะทำอะไรก็เรียกว่ามีการคิดการไต่ตองสิ่งต่างๆ เป็นอย่างดีนะคะ แต่คนเกิดวันพุธมักจะวางแผนสิ่งต่างๆ ในชีวิตไม่ค่อยจะได้นะคะ ในวันนี้เรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ Judgment นะคะ รวมถึงตัวเรานะคะ อาจจะต้องเข้าไปเป็นคนกลางนะคะ ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ ในช่วงนี้นะคะนะ เรียกว่าใครที่มีในเรื่องของคดีความนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าจะหลุดพ้นนะคะนะ เพราะว่ามีไพ่ Judgment ก็เรียกว่าถ้าเราไม่ได้ทำผิดนะคะนะ ไม่ได้คิดร้ายอะไรเราก็จะหลุดพ้นนะคะ แต่ใครที่ทำผิดนะคะทำไม่ดีนะคะ ก็เรียกว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็จะสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเรานะคะนะ เรียกว่าคนเกิดวันพุธเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะนะไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใครนะคะนะเรียกว่าตรงไปตรงมานั่นเองนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะวันนี้คนเกิดวันพุธมักจะเกี่ยวข้องในเรื่องของหนังสือสัญญาเอกสารการค้ำประกันนะคะนะรวมถึง2ดาบกับจัสติกนะคะก็ต้องดูในเรื่องของหนังสือสัญญาเอกสารสิ่งต่างๆให้รอบคอบให้ละเอียดนิดนึงนะคะนะเรียกว่าหน้าที่การงานอาจจะมีการพูดคุยการตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะนะแต่ก็เรียกว่า จะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วยนะคะในช่วงนี้การเงินนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธการเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะช่วงนี้คนเกิดวันพุธรอบคอบนะคะจะใช้จ่ายอะไรมีการจัดการการวางแผนในการใช้เงินเป็นอย่างดีนะคะแต่มี2ดาบนะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของโทรศัพท์มือถือเน็ต Wi-Fi นะคะนะโน้ตบุ๊กนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียให้ต้องซ่อมนะคะให้ต้องเสียเงินเล็กๆน้อยๆได้นะคะในเรื่องของความรักนะคะโดยรวมแล้วเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะเรียกว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็เป็นคู่รักคู่ครองกันที่ดีเป็นที่ปรึกษานะคะดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะคนเกิดวันพุธถ้าใครที่อยู่ด้วยกันนานๆแล้วช่วงนี้ก็เรียกว่าอยู่กันเหมือนเพื่อนเหมือนที่ปรึกษาเหมือนมิตรที่ดีต่อกันมากกว่านะคะนะส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจเรียกว่าเจอปุ๊บอาจจะถูกใจในทันทีได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพุธนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยบางครั้งอาจจะใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าอยู่กับความเครียดมากจนเกินไปนั่นเองนะคะนะโชคลาภแบบลอยโชคลาภแบบฟลุกๆถามว่ามีไหม judgment ขึ้นมาก็เรียกว่าขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของตัวเรานะคะว่าจะมีโชคมากหรือว่าโชคน้อยนะคะนะช่วงนี้คนเกิดวันพุธนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะนะเรียกว่า judgment ขึ้นมานะคะอาจจะมีในเรื่องของการทำบุญการถวายสังฆทานด้วยนะคะนะคนเกิดวันพุธนะคะทำบุญกับโลงศพกับคนตายนะคะนะทำบุญกับคนยากไร้นะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะคนเกิดวันพุธต่อไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ1 2ขอโทษติดมา3ใบเลยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะราชินีพระจันทร์ไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์นะคะนะช่วงนี้นะคะ7ถ้วยกับราชินีพระจันทร์ก็เรียกว่าฝันอยากจะทำหลายๆอย่างเลยนะคะหน้าที่การงานช่วงนี้นะคะนะ ไพ่เดทแต่ก็เรียกว่าถ้าฝันแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะคนเกิดวันพฤหัสฝันแล้วต้องลงมือทำนะคะจึงจะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเพราะไพ่7ถ้วยมันเป็นในเรื่องของการมโนนะคะนะเรียกว่ายังเพ้อยังฝันอยู่นะคะแต่ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำเพราะฉะนั้นมีไพ่เดทเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำนะคะแล้วเราจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะนะช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสอารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายนะคะอาจจะมีอารมณ์น้อยๆงอนน้อยใจนะคะนะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะกำลังตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานนะคะนะหรือจะย้ายงานหรืออยากจะลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเองก็เรียกว่าได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ในเรื่องของหน้าที่การงานเรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้มีความอึดอัดใจกังวลใจนะคะทุกข์ใจหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะนะ เรียกว่าใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของหน้าที่การงานเลยรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะอยากลาหยุดอยากลาพักร้อนรวมถึงมีเกณฑ์ว่าอยากจะลาออกด้วยนะคะในช่วงนี้การเงินก็เรียกว่ากินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะนะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะนะก็เรียกว่ารู้จักรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้หญิงนะคะที่เกิดวันพฤหัสส่วนใหญ่จะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมของสวยๆงามๆนะคะนะเรียกว่าซื้อความสุขเพื่อที่จะลดความเครียดให้กับตัวเองนะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะ การเงินตึงมือเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าทะเลาะกันบ้างโกรธกันบ้างนะคะนะมีเกณฑ์ว่าจะกลับมาคืนดีกัน6ถ้วยเป็นไพ่ของการอภัยนะคะยังมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนั่นเองนะคะแต่ช่วงนี้นะคะใครที่แบบพลัดพรากจากกันไปนะคะหรือใครที่รอคอยคนรักเก่าจะกลับมามีเกณฑ์ว่าจะกลับมานะคะนะแต่ใครที่มีรักใหม่อยู่แล้วนะคะมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักครั้งเก่าจะกลับมาสร้างปัญหาจะกลับมาสร้างความวุ่นวายใจให้กับตัวเราได้นะคะในช่วงนี้คนโสดมีโอกาสที่จะเข้าไปเป็นมือที่3นะคะให้กับผู้อื่นได้นะคะช่วงนี้จะรักใครชอบใครก็ต้องดูให้ดีก่อนนะคะนะว่าเราเข้าไปเป็นกิ๊กใครอยู่หรือเปล่านะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าความรักที่เป็นความลับนะคะนะในเรื่องของ สุขภาพนะคะคนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของ ระบบขับถ่ายอาหารไม่ย่อยกินทานท้องอืดท้องเฟ้อนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของท้องร่วงท้องเสียด้วยนะคะรวมถึงต้องระวังในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะนะคะในช่วงนี้นะอาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะเข้ามานะคะคนเกิดวันพฤหัสเรียกว่า sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะนะช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะเรียกว่าต้องทำบุญนะคะนะทำบุญเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะอาจจะไปถวายเทียนคู่นะคะหรือเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะเรียกว่า ให้มันทำบุญนะคะนะ โชคลาภลอยแบบปุ๊กปุ๊กถามว่ามีไหมโชคลาภลอยแบบปุ๊กปุ๊กมีนะคะคนเกิดวันพฤหัสลองดูนะคะตัวเลขเก่าๆนะคะตัวเลขจากความฝันนะคะจะให้โชคกับตัวเราได้นะคะ ต่อไปนะคะขออนุญาตนะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะใบที่1 The Empress นะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะคนเกิดวันศุกร์เรียกว่าเป็นคนใจดีมีน้ำใจนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะคนเกิดวันศุกร์วันนี้มีเกณฑ์ว่าน้ำหนักตัวจะขึ้นนะคะนะ คิงดาบนะคะก็เรียกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะนะThe Emperor งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะต้องเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพื่อขอคำชี้แนะขอคำแนะนำขอแนวทางสิ่งต่างๆนะคะหรือบางคนก็เรียกว่ามีเกณฑ์ว่าอาจจะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศได้นะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะช่วงนี้ดวงนะคะมีชื่อเสียงนะคะ นะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะเป็นที่ยอมรับกับคนรอบข้างนะคะนะเรียกว่าจะทำอะไรก็วันนี้จะประสบผลสำเร็จจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแต่ก็เรียกว่าอาจจะต้องเหนื่อยอาจจะต้อง อยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างจะยากหรือว่าลำบากสักนิดหนึ่งนะคะ The Star ขึ้นมานะคะก็เรียกว่าให้มีความสุขุมให้รอบคอบนะคะไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรนะคะนะเรียกว่าสิ่งต่างๆจะสามารถ ผ่านพ้นไปได้นะคะขึ้นอยู่ที่กำลังใจที่ตัวเรานะคะนะแต่ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะดวงมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์การเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะมีมาให้จับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดนะคะในช่วงนี้นะก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ดีนะคะคนเกิดวันศุกร์ดวงมักจะเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามด้วยนะคะนะเรียกว่าดูเหมือนเข้มแข็งนะคะแต่ภายในใจก็ยังมีความอ่อนไหวนั่นเองนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์พร้อมที่จะดูแลปกป้องคนรอบข้างเลยนะคะนะในเรื่องของความรักนะคะโดยรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ คนมีคู่นะคะมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะในช่วงนี้นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะอาจจะพบรักกับคนต่างชาติต่างประเทศนะคะหรืออาจจะพบรักกับคนที่แบบเขาเป็นหัวหน้าเรานะคะหรือเขามียศมีตำแหน่งที่สูงนะคะจนบางครั้งความรักอาจจะต้องไม่อาจจะเรียกว่าเปิดเผยไม่ได้นั่นเองนะคะแต่โดยรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันศุกร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเข่าข้อความดันไมเกรนนะคะการเป็นเหน็บชาเท้าชามือชานะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะคนเกิดวันศุกร์อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวสับสนลังเลกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็เรียกว่าขอให้เรามีความมุ่งมั่นต่อสู้ฝ่าฟันนะคะเรียกว่าปัญหาและอุปสรรคจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนโชคลาภลอยแบบฟุกๆถามว่าคนเกิดวันศุกร์มีไหม คนเกิดวันศุกร์มีโชคลาภลอยกับผู้หญิงนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่เรานะคะหรือว่าพี่ป้าน้าอาเราก็ได้นะคะเรียกว่าจะนำโชคมาให้นะคะรวมถึงเขาจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเราได้ด้วยเช่นกันนะคะช่วงนี้โชคลาภมีเหมือนกันนะคะคนเกิดวันศุกร์นะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะ1 2 3อ่ะคนเกิดวันเสาร์มาดูนะคะใบที่1 Temperance การเดินทางการติดต่อการเจรจานะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในวันนี้1ถ้วยอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะนะเรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะรวมถึงเรียกว่าชีพจรลงเท้ากันเลยทีเดียวนะคะวันนี้หน้าที่การงานนะคะการเดินทางการติดต่อการเจรจาการวางแผนงานการมีโครงการอะไรใหม่ๆด้วยนะคะช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์ก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะสิ่งที่คิดและหวังรอคอยเอาไว้จะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนะคะในช่วงนี้รวมถึงนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังอยากมีโชคนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครบางคนติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีเหมือนกันนะคะ วันนี้คนเกิดวันเสาร์มักจะเกี่ยวข้องในเรื่องของหนังสือเอกสารหนังสือสัญญานะคะนะรวมถึงการสื่อสารสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ ในเรื่องของ การเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะนะเรียกว่าใครบางคนอาจจะมีเกณฑ์ว่าได้ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ หรือใครรอเงินก้อนใหญ่อยู่ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะ ช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของเงินหมุนมากกว่านะคะนะได้มาจ่ายไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์กินเก่งทานเก่งนะคะ ใจใหญ่ใจกว้างนะคะนะมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินเราด้วยนะคะ ในวันนี้ในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วคนเกิดวันเสาร์มีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ แต่ใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่าอยู่กันมานานเนาะจนบางทีรู้สึกว่าเอ๊ะใช่คู่แท้ของเราไหมนะคะนะบางทีก็สับสนกังวลใจเหมือนกันนะคะ มีหนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ เรียกว่าคนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้เป็นความรักที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ อาจจะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะนะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็เรียกว่ากินเก่งทานเก่งนะคะ ระวังน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ รวมถึงใครบางคนนะคะ อาจจะมีสภาวะที่เรียกว่าวิงเวียนศีรษะนะคะ ระบบน้ำในร่างกายไม่สมดุลนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะ ก็เรียกว่าหาเวลาว่างออกกำลังกายนะคะ เพื่อที่จะเป็นการผ่อนคลายเป็นการรีแลกซ์ให้กับตัวเองด้วยนะคะโชคลาภลอยแบบฟุกๆถามว่ามีไหมคนเกิดวันเสาร์อัศวินเหรียญขึ้นมาก็เรียกว่ามีโชคลาภลอยแบบฟุกๆนะคะแทมเพลนนะคะ ลองดูนะคะ ตัวเลข2ตัวท้ายจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ สลับไปสลับมาให้ดีก็แล้วกันนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์นะ ก็จบลงแล้วนะคะตัวเลขมงคลประจำวันจันทร์นะคะที่ 14 กันยายน พ.ศ. 2563 นะคะ ตัวเลขที่ไพ่ยิปซีให้ประจำวันนี้นะคะ ก็คือเลข 5 เลข 6 เลข 4 นะคะ เลข 9 นะคะ เลข 9 เลข 9 แล้วก็เลข 0 นะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะนะสำหรับการดูดวงประจำวันนี้ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ